สวัสดีครับ ผมนาย KANTAPØN KLINKUM 2ชฟ5เลขที่093ครับ วันนี้จะมาสาธิตเรื่องการวัดค่าคาปาซิเตอร์ และแคปพัดลมครับ อุปกรณ์ก็มี 1 มิเตอร์มัลติมิเตอร์แบบดีและ มีแบบเข็มแล้วก็ดิจิตอลนะครับ 2 คาปาซิเตอร์แบบดีและเสียครับ 3 แคมพัดลมดีกับเสียครับ อย่างแรกนะครับ จะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มวัดกับคาปาซิเตอร์ก่อนนะครับ ก่อนจะปรับนะครับ ให้ปรับที่ระยะ 10 โอห์มนะครับ ถึง 10K จะวัดแบบดีก่อนนะครับ ค่าของ UF นะครับ คือ 40 ลบ 5% ก่อนจิ้มนะครับ จิ้มห้ามให้โดน ห้ามใช้มือนะครับ ห้ามโดนมือ เข็มนะครับมันจะตีขึ้นแล้วก็กลับตีกลับนะครับ มันจะลงครับ พอสับอีกด้านหนึ่ง ขึ้นสุดนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ ถัดมาที่ตัวเสียครับ ขึ้นสุดนะครับ พอสับอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นสุดเหมือนกันครับ ตัวนี้คือเสียครับ ใช้งานไม่ได้ มาที่แคมป์พัดลมนะครับ จะวัดแบบดีก่อนนะครับ ต้องจิ้มให้โดนสายครับ เข็มขึ้นนะครับ แล้วก็ลงครับผม อีกด้านหนึ่ง เข็มชี้ขึ้นแล้วก็ตีกลับนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ มาที่แคมป์พัดลมแบบเสียครับ พอจิ้มปุ๊บเข็มไม่ขึ้นนะครับ ลงนะครับ พอสับอีกด้านหนึ่ง ก็ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้คือเสียครับ ต่อมานะครับ จะวัดแบบมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเปิดนี้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็เลือกให้ search หาว่า UF นะครับ ได้ครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มกับคาปาซิเตอร์แบบดีก่อนนะครับ มาเท่าไหร่ ค่าที่ได้นะครับคือ 39.62 พอสับอีกด้านหนึ่ง ก็เท่ากันนะครับ 39.62 ตัวนี้ใช้ได้นะครับ มาที่แบบเสียนะครับ ไม่มีค่านะครับ พอสับอีกด้านหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ไม่มีตัวเลขบอกนะครับ คือเสียครับ มาที่แคมป์พัดลมนะครับ อันนี้แบบดีนะครับ ค่าที่ได้คือ 23.75 นะครับ เดี๋ยวสับอีกด้านหนึ่ง 29.24 นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ มาแบบของเสียนะครับ ค่าตัวนี้มันเกิน overload นะครับ มันเป็น 94.6 แต่นี่แคมป์พัดลมบอกคือ 2.2 UF นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ 3.5 UF นะครับ เดี๋ยวมาสับอีกด้านหนึ่งครับ ปรากฏว่าเท่ากันนะครับ คือเสียนะครับ ใช้ไม่ได้ครับ โอเค ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ